Hi ทุกคน แมนฮะ อีกไม่กี่วันนะฮะ เราจะได้ดูบทสรุปของ Wicked กันแล้วกับ Wicked:For Good <laughs> ขอกรี๊ดนิดนึงนะ เพราะว่าเนื่องจากอีเจ้าของช่องนี้เป็นติ่ง Wicked มาก ๆ คนหนึ่งเลยนะฮะ หลายคนอาจจะเดาได้นะฮะ จากการที่ทำซีรีส์เมาส์เรื่องเกี่ยวกับ Wicked แล้วก็ Wizard of Oz หลายคลิปมาก ๆ เลย วันนี้ครับ แมนเลยจะมาชวนทุกคนนะฮะ เรามาเตรียมความพร้อมก่อนจะไปเข้าโรงดูภาคต่อ บทสรุปของ Wicked ใน Wicked:For Good นะครับ แมนจะมาชวนเพื่อนๆเมาส์กันจาก trailer ตัวอย่างสุดท้ายเราจะมาแกะรหัสด้วยกันว่าเราคาดหวังว่าจะได้เจออะไรกันบ้างในภาคต่อตอนจบนี้นะครับ เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา เราไปแกะรหัสจากพวก trailer ตัวอย่างสุดท้ายที่ Official เขาปล่อยกันมากันดีกว่า
Couldn't be happier.
It's more important than ever
เริ่มตัวอย่างไปแค่ ห้าวิเราก็หยุดกันเลยนะฮะ
that you lift.
เปิดมาปุ๊บ เราจะได้ยินเพลง Thank Goodness เลย I couldn't be happier โอ้ เพลงนี้จะบอกว่าในหนังมีการแตกเพลงย่อยนะฮะ จริง ๆ ในละครเพลง Wicked ของ Broadway นะฮะ เปิดองก์ที่ สอง หลังจากพักครึ่งหลัง Defying Gravity จบไปแล้วเนี่ย เขาจะเปิดมาด้วยเพลง Thank Goodness ครับ
I couldn't be happier.
แต่ว่าในเวอร์ชั่นหนังเนี่ยแมนได้ยินเห็นเขาปล่อยรายชื่อเพลงออกมา เขาเอาเพลง Thank Goodness เนี่ยมาแตกแบ่งออกเป็นเพลงย่อยๆ อีก สาม เพลงด้วยกันนะครับ ถ้าจะให้เปรียบเพลง Thank Goodness เนี่ยนะทุกคนมันก็คงจะทำหน้าที่คล้ายๆกับเพลง No One Mourns the Wicked ในภาคที่ หนึ่ง เพราะมันทำหน้าที่เป็น the opening number ครับ เพลงเปิดเรื่องเพลงเปิดองก์นั่นเองนะครับ ถ้า No One Mourns มันไว้ใช้เปิดองก์ที่ หนึ่ง เพลง Thank Goodness ครับ ก็คือเพลงที่เอาไว้ใช้เปิดองก์ที่ สอง หลังจากพักครึ่งนั่นเอง แต่ว่าเนื้อหาของเพลง Thank Goodness เนี่ยเขาจะร้องเกี่ยวกับอะไรยังไง แมนจะยังไม่แปลเพลงนะ เราจะยังไม่ spoil กันนะฮะ ไว้เดี๋ยวแมนจะทำคลิปแยกวิเคราะห์เพลงนี้กันอีกทีดีกว่านะครับ แต่ว่าด้วยความเป็น Eng Outside the Box อังกฤษนอกกล่องของเราแน่นอน เราจะทิ้งการเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปไม่ได้ครับ แมนว่าประโยคนี้มีประโยชน์มาก ๆ เลยครับเพื่อนๆทุกคน นั่นคือ couldn't be happier มีความสุขกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว โครงสร้างนี้ครับ couldn't บวกด้วยขั้นกว่า มันจะแปลว่าอะไรก็ตามที่โคตรเยอะมากๆสุดๆ ไปเลย คือมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว คือโคตรเยอะเลย เช่น I couldn't agree more ฉันเนี่ยเห็นด้วยกับเธอมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว แสดงว่าฉันเห็นด้วยกับเธอมากๆ เห็นด้วยสุดๆ เลย เห็นภูเขาสูงตระหง่านสดสวย แมนก็อาจจะพูดได้ว่า the view couldn't be more beautiful วิวที่ฉันเห็นตรงนี้นะ สวยไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว คือสวยมากสวยตาแตกแล้วตอนนี้ couldn't บวกด้วยขั้นกว่า เก็บไว้ใช้กันได้เลยครับ
It's more important than ever that you lift everyone's spirits.
อันนี้นะคะที่
As only you can.
แมนสงสัยส่วนตัวไม่รู้ว่าหนังจะสื่ออะไรหรือเปล่า แต่สีรถไฟที่ใช้ในภาค สอง เปลี่ยนครับ จากภาคแรกครับที่รถไฟวิ่งเข้าเมืองออสเนี่ยเขาใช้เป็นสีเขียว แต่ภาคนี้ฮะกลับเปลี่ยนเป็นสีชมพูครับสำหรับเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าทำไมเขาถึงเลือกเปลี่ยนสีรถไฟอะแมนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะแบบว่าต้องการจะสร้าง propaganda หรือเปล่า อยากจะให้แสงกลินดาเนอะเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่ากลินดาเนี่ยชอบสีชมพู ทีนี้พอจะดันกลินดาให้กลายเป็นแม่มดดี ก็เลยย้อมเมืองแทรกสีชมพูเอาไว้ในเมืองมรกตให้ชาวเมืองรู้สึกว่าว้าวนี่มันแม่มดดีกลินดาอยู่ทุกหนอยู่ทุกที่นั่นเอง อาจจะเป็นหนึ่งในเทคนิคการ propaganda เปิดเรื่องในภาคนี้ก็ได้ หรือไม่ก็แม่ทำไมฮะ คิดมากไปเองความจริงออสอาจจะมีรถไฟฟ้าหลายสายก็ได้จากแบบภาคแรกเอลฟาบ้านั่งสายสีเขียวสุขุมวิทงี้ ภาคนี้กลินดาอาจจะมาแบบว่าบ้านอยู่เมืองนนท์อย่างนี้นะฮะ นั่งสายสีชมพูแครายเอเมอรัลซิตี้ก็เป็นได้ แล้ว Official ครับเขาก็ปล่อยออกมาด้วยนะ องค์นี้เราจะได้เห็นกลินดาวัย เด็กด้วยนะครับ
I want to be magical.
หลังจากที่ ภาคแรกเราเห็นวัยเด็กของเอลฟาบ้าเห็นของเนซ่าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแมนว่าในภาคนี้น่าสนใจมากขึ้น
For real.
เพราะว่าเราก็คงจะได้รู้จักแล้วก็เข้าใจปูมหลังของกลินดามากขึ้นเนอะซึ่งตรงนี้เป็นส่วนที่หนังขยายเพิ่มจากละครเวทีนะในละครเวทีไม่ได้มีพูดถึงเอาไว้
As only you can.
Does that do what I think it does? No.
แมนชอบซีนอ่าฟองอากาศฟองสบู่ตรงนี้มากเลย
No way.
ตรงนี้เราจะยิ่งเห็นได้ชัดเลยฮะว่าหนังบอกเล่าชัดเจนเลยว่ากลินดาไม่ได้มีพลังเวทจริงๆ ทั้งหมดสุดท้ายแล้วเป็นแค่ propaganda โฆษณาชวนเชื่อของรัฐนะฮะทีมงานเนี่ยเขาเตรียมฟองอากาศเอาไว้ให้ เป็นแค่ภาพที่ถูกจัดสร้างขึ้น
I'm obsessulated.
คำนี้ครับ obsessulated นะครับ
The wand is.
เป็นภาษาในโลกออส ตรงจุดนี้น่าสนใจมาก ๆ ครับเพื่อนๆคำว่า obsessulated ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะทุกคน ภาษาอังกฤษไม่มีคำว่า obsessulated นะครับ มีแต่ I am obsessed แปลว่าฉันชอบมาก ฉันหมกมุ่นเหลือเกิน I am obsessed verb ในภาษาอังกฤษนะ to be obsessed หมายความว่าฉันเนี่ยหมกมุ่นหรือชื่นชอบกับอะไรบางอย่างมาก ๆ นะครับ แต่ถามว่าทำไมในเรื่องนี้เขาไม่พูดว่า I am obsessed แต่เป็น obsessulated ซึ่งไม่ได้มีคำนี้จริง ๆ อยู่ในระบบภาษาอังกฤษ เพราะนี่คือลูกเล่นของเรื่อง Wicked ครับ ถ้าทุกคนสังเกตตั้งแต่ในภาคแรกครับ หนังจะพยายามใส่ลูกเล่นในการสร้างโลกเวทมนต์เมืองออสครับ อารมณ์ว่าเมืองออสนะเป็นโลกที่มีอยู่จริงนะ มีขนบธรรมเนียมประเพณีของตัวเอง แล้วก็มีภาษาของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นตลอดเรื่องเนี่ยก็จะมีการ add ศัพท์แสงแสลงในแบบของชาวออสครับ add ใส่คำบางอย่าง ซึ่งเป็นศัพท์สำนวนที่สร้างเองขึ้นมาแปลกๆด้วย คือมันเป็นเทคนิคการสร้างโลกแบบหนึ่งนะฮะให้คนดูรู้สึกว่าเรากับเธอที่อยู่ออสเนี่ยมันคนละโลกกันนะฮะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเขาใส่เทคนิคนี้กระจายอยู่ทั่วไปทั้งในบทพูดธรรมดาแล้วก็ทั้งในเนื้อร้องเพลงด้วย เช่นในเพลง No One More The Wicked เราก็อาจจะเจอคำว่า rejoicify ซึ่งคำศัพท์จริงๆ คือ rejoice ที่แปลว่ามีความสุข
Let us rejoice that goodness could subdue.
หรือ confuse ที่แปลว่าสับสน ในเพลงก็ใช้ confusifying แทน เพราะฉะนั้นนะฮะใครที่เกิดจะฝึกภาษาอังกฤษจากหนังเรื่องนี้ก็ต้องระวังด้วย เพราะว่าจะมีบางคำนะฮะที่ก็ไม่ได้ใช้กันจริงในชีวิตนะครับ อย่างเช่น I am obsessulated ถ้าเอาไปพูดจริงๆ คนอาจจะงงกันได้ นี่เขามีกันแบบทำคำศัพท์สำนวนจริงจังถึงขั้นที่มีแฟนๆทำพจนานุกรมศัพท์ชาวออเซียนศัพท์ของชาวออสกันเลยนะจ๊ะ จริงจังขนาดนี้เลยจ้ะ
The wand really sells it.
หยุดถี่เหลือเกินนะคนดูด่าแล้วนะตอนนี้นะฮะ แต่แมนขอหยุดนิดนึงครับ เพราะแมนชอบบทตรงนี้มากๆ นอกจากได้ฝึกภาษาอังกฤษแล้วได้ตีความกันไปด้วยครับ ตอนที่มาดามมอริโบครับพูดว่า the wand really sells it ก็คือคาถานี้มันขายได้จริงๆ คืออะไรคะ ขายอะไรคะคาถานี้มาดามมอริโบซื้อมาจากตลาดนัดให้กินดาหรอหรือยังไง สำนวนนี้ครับ the wand really sells it คำว่า sell ในที่นี้ครับไม่ได้แปลว่าขายของจริงๆ แต่คำว่า sell ยังมีความหมายอีก sense หนึ่งที่แปลว่าทำให้คนเชื่อ หรือทำให้ดูน่าเชื่อถือได้อีกด้วยครับ เช่นเวลาเพื่อนๆนำแนวคิดหรือไอเดียมาเสนอให้ใครเนี่ย มันก็เป็นเหมือนการขายไอเดียของเราให้เขาเชื่อเนอะยกตัวอย่างเช่น the C G I wasn't great but the actor sold it แม้ว่าแกฉันดูฉาก ซี จี ตรงเนี้ยจะกากากนะ แต่ว่านักแสดงฝีมือเขาเล่นดีมากเขาทำถึงมากๆ เราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้มีคำว่า sold ที่แปลว่าขาย แต่ไม่ได้หมายถึงการขาย แต่หมายถึงทำให้คนเชื่อได้จริงนั่นเอง ทีนี้เมื่อมีคำว่า sell ขายก็ต้องมี buy ซื้อใช่ไหมเพื่อนๆ buy ก็เหมือนกันครับ นอกจากใช้ในแง่ของความซื้อของซื้อช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นได้แล้ว buy ก็นำมาใช้ในความหมายเชิงสำนวนว่าเราเชื่อหรือเราซื้อไอเดียของใครได้ด้วยเช่นกัน เช่นถ้าเมื่อไปเจอฝรั่งพูดว่า do you buy this ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอซื้อไหมแต่หมายถึงเธอเชื่อคำพูดหรือเธอเชื่อสิ่งนี้หรือเปล่า Oh I don't buy this ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่อินกับเรื่องที่เธอพูดเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นทุกคนวันนี้ได้เรียนสำนวน sell ขาย buy ซื้อที่ไม่ได้แปลว่าขายและซื้อตรงๆกันแล้วเนอะ ในฉากนี้ท่อนที่มาดามเรโบพูดว่า the wand really sells it ก็จึงหมายถึงว่าคาถาอันเนี้ยพอเสริมเติมเข้าไปปุ๊บ ก็ทำให้คนเชื่อว่ากลินดาเป็นแม่มดดีมีอำนาจที่แท้จริงขึ้นมา มันเลยเป็นการยิ่งขยี้ธีมการเมืองใน Wicked ครับ เมื่อเราเห็นว่าทำไมฮะกลินดา total look complete look เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทั้งชุดสีชมพู ทั้งมีฟองอากาศบินมาได้ แล้วก็ทั้งมีคทานางฟ้าแบบนี้ ก็ยิ่งทำให้คนดู ชาวเมืองออสยิ่งอินยิ่งเชื่อกลินดาเข้าไปอีก เราจะเห็นเลยว่านี่แหละฮะ คือพลังของการโฆษณาชวนเชื่อสร้างภาพต่อ public ต่อประชาชนครับ เพราะว่าคนบางคนครับเบื้องหลังอาจจะไม่ได้ดี หรืออาจจะไม่ได้มีอะไรเลยครับ แต่ถูกสร้างภาพให้เบื้องหน้าว่าเป็นคนดี เป็นคนที่เสียสละเพื่อสังคมทำเพื่อส่วนรวมคนเคารพบูชา เพื่อเอามาใช้เป็นเครื่องมือชักจูงคนเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเพื่อจะเห็นว่าเวลาเราดูหนังเราก็อาจจะได้บางอย่างที่ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในการเสพโซเชียลมีเดียไม่ได้เชื่อทุกอย่างที่เห็นแค่เบื้องหน้ามากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ เพื่อนๆคนไหนนะฮะที่เริ่มดู Wicked แล้วแต่รู้สึกว่ายังไม่ได้สัมผัสเรื่องการเมืองของ Wicked แล้วก็แอบขายของนิดนึงแมนแอบทำการวิเคราะห์เพลง Wicked เอาไว้หลายคลิปวิดีโอและสามารถย้อนไปดูกันได้นะ และจะทำให้เพื่อนสนุกกับการดู Wicked เชิงการเมืองตามจุดประสงค์ของคนเขียนนิยายเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นเลยทีเดียว
You can wave that wand all you want, but you have no real power.
ฉากนี้เพื่อนๆ เราจะเห็นเลยว่าเอลฟาบ้ากับกลินดามาเจอกันแมนเห็นว่าข้างหลังมันเป็นฉากที่บ้านพังเนอะเพื่อนๆ น่าจะเดาได้ว่าตอนนี้เป็นตอนที่สองคนเนี่ยมาเจอกันตอนที่กลินดาส่งโดโรธีเดินทางออกไปหาพ่อมดออสเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลย แล้วหลังจากนั้นเอลฟาบ้าก็บินมาหากลินดาฮะแล้วก็มีการทะเลาะกันมีปากเสียงมีสู้กันด้วยนะในละครเวทีนะฮะเรามาดูซิว่าในหนังจะสู้กันทำไม แต่ว่าจะทะเลาะกันถึงขั้นแตกหักไหมทะเลาะกันทำไมเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันในโรงหนังกันต่อนะ
No good deed goes unpunished.
อ่านะฮะตรงนี้ก็จะมีการแง้มเพลงที่สองมาให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันก็คือ No good deeds goes unpunished อินไหมอ่ะอินทุกครั้งทำดีไม่ได้ดีฮะทุกคน ชื่อเพลงมันก็จะงงๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันเป็น double negative ครับ ปฏิเสธซ้อนกับปฏิเสธ ก้อนที่บอกว่า no good deeds ก็คือไม่มีการทำดีที่ไหน go unpunished ที่ไม่ถูกลงทัณฑ์พูดง่ายๆก็คือกูทำดีแต่ถูกลงโทษนั่นเองครับเพลงนี้จึงมีความหมายว่าทำดีแล้วไม่ได้ดีครับ อะไรที่ทำให้เอลฟาบ้าร้องตัดพ้อขนาดนี้เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้ว เห็นว่าฉันเลวนักเหรอ โอเค กูชั่วก็ได้นะฮะ เออ เพราะอะไรเธอผ่านอะไรมาบ้างในองก์ที่ สอง นี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะ บอกเลยว่าถ้าองก์ที่ หนึ่ง มีเพลง Defying Gravity ที่มันแบบระเบิดพลังแกลนๆแล้วก็องก์ที่ สอง ครับเขาก็ยกให้เลยว่าเป็นเพลง No Good Deeds นี่แหละที่แบบเป็นเพลงที่ฟังแล้วสะใจมากๆ เดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมกันในโรงนะ
And it's flying through the sky.
I'm off to see the wizard.
ตรงนี้ครับ โอ้ประโยคนี้เอลฟาบาพูดว่า I'm off to see the wizard ข้าจะออกไปพบพ่อมด อันนี้ขอยกความดีความชอบให้กับเพื่อนๆ ที่มาเม้นใต้คลิปของแมนเลย เพราะแมนเองเนี่ย ก็ไม่ทันคิดด้วยตอนดูครั้งแรกครับ จนมีเพื่อนมาบอกและเม้นแบบนี้ฮะ ประโยค I'm off to see the wizard นะฮะ เป็นอีกประโยคที่หนังนะฮะ มีการอ้างอิงหรือว่า pay homage นะครับ มีการให้เกียรติเล่นลูกเล่นนี้ย้อนกลับไปถึงหนังต้นฉบับ Wizard of Oz ปี หนึ่งเก้าสามเก้า ครับ เพราะมันเป็นเพลงที่โดโรธีร้องครับ ตอนที่นางกำลังจะออกเดินทางจากเมืองมันชกินไปเมืองออสเพื่อหาพ่อมดนั่นเอง เขาก็มีการอ้างอิงถึงประโยคนี้เก๋ๆเป็นการใส่กิมมิค
So I have proof that she's dead.
Stop this. It's gone too far.
ตรงนี้ครับเพื่อนๆ refer อ้างอิงกลับไปหาต้นฉบับอีกแล้ว ชาวบ้านครับ ขนถังน้ำไปราดน้ำเอลฟาบาคำถามคือไอ้ความเชื่อหรือข่าวลือนี่มาจากไหนว่าถ้าเกิดเอาน้ำไปราดเอลฟาบาแล้วเอลฟาบาจะละลายตุยหายไปอย่างนี้ จะบอกว่าจริงๆ เขามีแอบใส่ไว้ในท่อนเนื้อร้องเพลง Thank Goodness ตอนที่เปิดองค์สองด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนเข้าโรงไปดูก็เตรียมสังเกตจากเนื้อร้องเลยฮะว่าคนเนี่ยเขาไปเชื่อว่าถ้าราดน้ำ Wicked Witch แล้วเนี่ยจะละลายตายหายไปได้ยังไง ต่อไปนะฮะ แน่นอนเพลง For Good ครับ คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้ว เพลงขึ้นปุ๊บ แฟนๆ น้ำตาไหลรอแล้วนะฮะ โน้ตแรกขึ้นมาปุ๊บ น้ำตาไหลหยดเลยนะฮะ ใครนะครับที่รอการวิเคราะห์เพลง For Good แบบละเอียดยิบแล้วก็อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งรอกันไว้เลยนะฮะ แมนเตรียมไว้แล้วรักมาก
Morning as it passes the sun, like a
รองเท้านี้คืออะไร ทำไมมาอยู่ที่ตู้กลินดา ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยเรามาหยุดกันดูจะเห็นเลยว่าว่าคนที่หยิบคือกลินดาแน่ๆ ชุดชัดขนาดนั้น ซึ่งทำไมครับ ทุกคนก็รู้อยู่ว่ากลินดาเนี่ยเป็นเจ้าแม่แฟชั่นชอบสีชมพู เสื้อผ้าเป๊ะ แฟชั่นปัง จะมามีรองเท้าขี่ม้ากากๆสภาพเยินๆแบบนี้เก็บไว้ในตู้ทำไมนะฮะ และแมนคิดว่าใส่มาใน trailer อย่างนี้ไม่ได้มีคำว่าบังเอิญแน่ๆ หนังกำลังโยนแหย่เราโยนขนมปังทิ้งเอาไว้ให้เราเดินตามครับ เพราะว่ายังมีหลายคนที่ตั้งคำถามสงสัยนะ ตอนที่ภาคแรกนะจะมีฉากเปิดเรื่องนะจะมีคนขี่ม้าออกมาจากปราสาท คนนั้นคือใครเฟียโรหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นกลินดาที่ปลอมตัวเข้าไปหาเอลฟาบ้า เดี๋ยวเราไปตามหาคำตอบในโรงหนังกันนะ เดี๋ยวก็ไปดูแล้วก็ไปสังเกตกันนะเพื่อนๆ
Who can say if I've been changed for the
แล้วตรงนี้นะแมนก็ชอบมากที่หนังนำเสนอช่วงที่ถนนอิฐเหลือง The Yellow Brick Road นะครับเพิ่งถูกก่อสร้างครับ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆจำได้ในภาคแรกในองค์แรก
The Oz of
นะเอลฟาบ้าเป็นคนเลือกสีถนนเป็นสีเหลืองเองด้วยซ้ำนะฮะจำไม่ได้นะว่าเอลฟาบ้าหรือกลินดานะแต่ว่าพ่อมดให้ช่วยเลือกสีให้ก็เลือกเป็นสีเหลืองนี่เองนะครับแล้วไอ้การสร้างถนนอิฐเหลืองเนี่ยฮะก็เป็นการยิ่งขยี้ธีมการเมืองเรื่อง Wicked เข้าไปอีก ถามว่าการเมืองยังไง เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในโฆษณาชวนเชื่อของพ่อมดครับพ่อมดบอกว่าถนนอิฐเหลืองเนี่ยมันเป็น The Oz of tomorrow will lead you right to me Oz ในวันพรุ่งนี้จะพาเธอกลับมาหาฉันครับ
The road. It's going to lead you right to me.
พ่อมดขายโปรเจกต์ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยจะพัฒนาเมืองให้รุ่งเรืองให้ทันสมัย แต่สุดท้ายถามว่าสร้างถนนแล้วมีประโยชน์อะไรกับชาวบ้านหรือเปล่า ก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้น แต่ประเด็นคือ all road leads to him ถนนทุกสายมุ่งเข้ามาหาพ่อมดครับ นี่มันคือการบริหารบ้านเมืองแบบรวมศูนย์อำนาจชัดๆ สุดท้ายครับความเจริญเข้ามากระจุกในออสอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของเขาคนเดียว เมืองอื่นๆในออสไม่ได้ถูกพัฒนาตามไปด้วย คนดูบอกอีนี่ทำคลิปเครียดจังโว้ยไม่ไปดูแล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าจักรวาล Wicked เนี่ย กับจักรวาล The Wizard of Oz ที่มีโรโดทีเนี่ยเขาชอบมีการอ้างอิงมีลูกเล่นเชื่อมโยงกันยังไง มันเกี่ยวข้องกันยังไง แมนก็มีทำวิดีโออธิบายไว้อีกแล้วนะครับ ใครที่เตรียมไปดู Wicked แล้วยังไม่ได้ดูวิดีโอแมนแล้วก็ดูนะ รับรองว่าจะอิน อินกันมากยิ่งขึ้นแน่นอน
Changed for the better because I knew you.
What have you done to me?
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้ที่ไหนอ่ะ เป็นฉากที่ไม่คุ้นเลยนะฮะ แล้วก็ costume อัลฟาบ้าก็ไม่คุ้นด้วย ดูเป็น costume เหมือนชุดนอนที่แบบว่าไม่ได้ชุดจริงจัง แมนเลยคิดว่าตรงฉากนี้นะครับ น่าจะเป็นช่วงตอนจบของเรื่องฮะว่าแล้วสุดท้ายเอลฟาบ้าจะหลุดพ้นจากการเป็น The Wicked Witch of the West ได้ยังไงเหรอ เธอจะตายละลายหายไปกับน้ำ หรือเธอจะหนีไปที่ไหน หรือนี่เป็นฉากที่แบบว่าขึ้นสวรรค์ไปแล้วโดนน้ำหายแบบอ้ายฉันละลายตายแล้วจ้าอย่างนี้หรือเปล่า ก็น่าจะเป็นฉากที่บอกจุดจบของชีวิตเอลฟาบ้าได้
Because I knew you.
What have you done to me?
Because I knew you.
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะ ที่ trailer มีการเปิดตัวอย่างเกี่ยวกับ Tin Man มนุษย์หุ่นกระป๋อง ให้คนดูได้เห็นแล้วก็แมนจะบอกเลยนะว่า the gang ของโดโรธีเนี่ย เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งเลยที่คนตั้งหน้าตั้งตาดูฮะว่า Wicked จะเล่าแล้วก็เล่นจักรวาลออสว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงหรอ Tin Man จริง ๆ แล้วเป็นใครทำไมอยู่ดีกลายมาเป็นมนุษย์หุ่นกระป๋องได้ หรือว่าสิงโตขี้ขลาดทำไมถึงมาคลี่ขลาดได้ ซึ่งเราจะเจอกับเขาไปแล้วในตอนภาคแรกเนอะแล้วก็เราก็จะไปรอดูกันด้วยว่าสแกร์โครหรือหุ่นไล่กาเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนกัน เราก็จะมาลุ้นกันว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่สนใจนิยายต้นฉบับอย่าง The Wonderful Wizard of Oz เนี่ยนะครับ บอกเลยว่าแม้แต่ The Wonderful Wizard of Oz ในภาคนิยายเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่นิยายที่เขียนมาให้เด็กอ่านธรรมดาธรรมดา แต่เป็นวรรณกรรมที่มีการเมืองอเมริกาแจ๋าๆไม่ต่างกับ Wicked เลย แน่นอนแมนมีทำคลิปวิเคราะห์อีกแล้วช่วงนี้ขายของจุกมากอีกคลิปนี้นะฮะสปอนเซอร์ไม่มีเอาตัวเองสปอนเซอร์ตัวเองนะแมนทำคลิปวิเคราะห์เอาไว้ละเอียดยิบที่สุดแล้วนะฮะเท่าที่ความรู้น้อยๆของแมนจะเอื้ออำนวยนะเพื่อนๆแล้วเนสซ่าจะมีบทบาทอะไรในองก์นี้นะครับรองเท้าที่ปูมาตั้งแต่องก์แรกเนี่ยจะเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างแล้วทำไมเดซ่าจากที่พิการถึงมาลอยได้อันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันครับแต่ส่วนตัวที่แมนชอบมากๆเลยในซีนนี้ก็คือเขาใช้ประกายพลังเวทเป็นสีแดงเรืองแสงตรงนี้เพื่อนๆคือหลายๆคนอาจจะรู้แล้วว่านิยายต้นฉบับจริงๆฮะรองเท้าโดโรธีจะเป็นสีเงินแต่พอหนังเวอร์ชันหนึ่งเก้าสามเก้าเขาเอามาปรับเป็นสีแดงทับทิมครับเพราะว่าในสมัยนั้นหนังมันเพิ่งมีเทคโนโลยีที่เป็นหนังสีเนอะก็เลยเปลี่ยนให้เป็นสีแดงเพราะรู้สึกว่ามันขึ้นจอแล้วมันสวยกว่าแค่นั้นเลยนะฮะทีนี้ Wicked นะฮะพอเอามาทำก็กลับไปใช้สีเงินตามนิยายครับแต่ก็ยังไม่วายนะใส่ลูกเล่นอ้างอิงเก๋ๆเป็นเฉดสีแดงตามเวอร์ชันหนังหนึ่งเก้าสามเก้านั่นเอง
Because I knew you, I have been changed.
ไม่รู้ว่ามีใครเห็นฉากนี้แล้วสงสัยเหมือนแมนเลยนะฮะว่า เอ้า แล้วเอลฟาบ้ากับพ่อมดทะเลาะกันแทบตายแล้วทำไมมาเต้นกันกุ๊กกิ๊กลาลาจอยๆได้นะฮะ แมนเดาว่านี่น่าจะต้องเป็น footage ตอนที่เป็นเพลง Wonderful ครับ ซึ่งใน musical เนี่ยละครเพลงเนี่ยฮะมันจะมีช่วงที่พ่อมดฮะเขาพยายามโน้มน้าวเอลฟาบ้าให้ยอมกลับเข้ามาเป็นพวกตัวเองอีกรอบนึง แต่ใน musical นะครับจะเป็นฉากที่มีแค่พ่อมดกับเอลฟาบ้าร้องกันสองคน แต่ในหนังครับเขามีการเพิ่มกลินดาไปด้วย น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคือรอดูว่าใส่ไปปุ๊บจะเป็นการยิ่งขยี้ประเด็นดราม่ามากแค่ไหน เพราะว่าเฮ้ยมันยิ่งดราม่านะ เพราะว่าถ้าเกิดพ่อมดอยากจะหลอกใช้ให้เอลฟาบ้าเข้ามาเป็นพวกตัวเองใช่ไหมก็อาจจะใช้กลินดาเป็นเครื่องมือครับ เพราะว่ากลินดาเป็นเพื่อนรักเอลฟาบ้าเนอะถ้าใช้กลินดาเข้ามาด้วยเอลฟาบ้าก็อาจจะใจอ่อนโน้มน้าวได้สำเร็จมากขึ้น อืมใจร้ายอยู่นะ เออทำร้ายจิตใจอยู่นะอ๋อแล้วหนังนะฮะ ก็ใช้ท่าเต้นเดียวกันตรงนี้นะฮะ ใช้ท่าเต้นเดียวกันกับในฉากเต้นรำในภาคแรกด้วยนะฮะ ที่แบบทั้งคู่เต้นรำด้วยกันจนกลายเป็นจุดเปลี่ยนให้กลายไปเป็นเพื่อนรักกัน แล้วก็ทำให้แมนคนดูอย่างเราร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดในซีนนั้นนะฮะ ก็ถูกเอามาใช้อ้างอิงในภาคสอง
I have been changed. Think of what we could do.
ใคร ใครได้ไม้กวาดของ <laughs> ตายแล้ว prop ทำเอาหมดความขลังเลยนะฮะ แต่ก็ไม่แน่นะคะ ถ้า Wicked เกิดขึ้นที่ไทยไม่ใช่เมืองออส เอลฟาบ้าก็อาจจะใช้ไม้กวาดดอกหญ้า ไม่ก็ไม้กวาดทางมะพร้าวก็เป็นได้นะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าใครนะฮะ ถ้าทุกคนเห็นดูจะเห็นรู้เลยว่าเงา ของคนที่ถือไม้กวาดน่าจะเป็นโดโรธีนะแมนเลยคิดว่าฉากนี้น่าจะเป็นฉากที่โดโรธีเนี่ยสาดน้ำจนแม่มด Wicked Witch ละลายหายไปแล้ว เธอก็เลยหยิบไม้กวาดเอลฟาบ้าขึ้นมาได้สำเร็จนั่นเองสังเกตเลยว่าแขนเสื้อจะป่องๆ แล้วก็มีผมเปียนิดนึง แต่ทุกคนจะเห็นว่ายิ่งเห็นฉากนี้จะยิ่งเดาได้เลยว่าเขานำเสนอโดโรธีแค่เงาครับ แมนเลยมั่นใจเลยว่าหนังเรื่องนี้ครับเราจะไม่ได้เห็นหน้าโดโรธีแน่นอน ใน musical ต้นฉบับเนี่ยก็ไม่มีนักแสดงที่มาเล่นเป็นโดโรธีนะฮะ ก็จะมีการแค่พูดชื่อถึงเฉยๆ และอีกอย่างนะฮะแมนก็คิดว่าตัวละครโดโรธีเนี่ยค่อนข้าง iconic มากๆนะฮะจากหนังต้นฉบับ ถ้าเอามาทำเป็นตัวละครแบบมีหน้ามีนักแสดงปุ๊บเนี่ยอาจจะทำให้คนดูคาดหวัง แล้วก็อาจจะไปแย่งแสงแย่งซีนความเด่นตัวละครอื่นๆใน Wicked ด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกอย่างองค์ประกอบความลึกลับของโดโรธีเนี่ยมันก็จะหายไปแมนก็เลยคิดว่าเขาน่าจะตัดสินใจไม่ได้ใส่ให้เราเห็นตัวละครโดโรธีแน่นอนเลยครับเอาละจะจะถือ prop ต่อกันจนจบเลยแล้วกันนะฮะ แล้วสุดท้ายครับ Official ก็ปล่อยคลิปแง้มเพลงเพิ่มเติมออกมาเหมือนกันนะฮะ ให้เราได้ดูก่อนเข้าโรงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง As Long As You Are Mine ตราบใดที่เธอเป็นของฉันนะฮะ ก็เป็นเพลงคลั่งรักของเฟียโรกับเอลฟาบ้าร้องด้วยกันนะครับ และที่สำคัญนะเพื่อนๆ เขาเคยให้สัมภาษณ์กันไปแล้วว่าองก์ที่สองเนี่ยจะมีการแต่งเพลงใหม่ สอง เพลงที่ไม่เคยมีมาก่อนในเวอร์ชัน musical ซึ่งเราก็จะไปได้ยินกันแวบๆ นั่นก็คือเพลง The Girl in a Bubble ของกลินดา เด็กหญิงผู้อยู่ในฟองอากาศ และอีกเพลงหนึ่งก็คือ There is no place like home ของเอลฟาบาคือแค่ชื่อเพลงก็ขนลุกแล้วนะครับ เพลงเด็กหญิงในฟองอากาศ เราคงได้เห็นความในใจของกลินดากันมากขึ้นแน่ๆ
She's a girl in the bubble.
แล้วก็เพลง There is no place like home
No place like home.
ซึ่งเป็นวลีสำคัญของหนังเรื่อง The Wizard of Oz ครับ ที่โดโรธีพูดก่อนเคาะส้นรองเท้า สาม ครั้งเพื่อพาเธอกลับบ้าน เธอก็จะพูดว่า There is no place like home.
There's no place like home. There's no
There's no place like home.
แต่เขาจะเอามาบิดเล่าขยี้ตีความให้เข้ากับเอฟาบ้า Wicked ยังไง แมนบอกเลยว่าทนรอดูไม่ไหวแล้วจ้า และนี่นะฮะ คือเรื่องราวทั้งหมดจากมุมมองของแมนนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบ Wicked เหมือนกัน เห็นอะไรในตัวอย่าง รอคอยอะไรกันบ้าง ก็มาเม้นแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะ และแน่นอนว่าหนังออกเมื่อไหร่แมนเตรียมชวนเพื่อนๆมาแปล แล้วก็วิเคราะห์เพลงจากองก์สองนี้โดยเฉพาะเพลง For Good กันเกียมร้องไห้ไปพร้อมกันเลยจ้า แล้วพบกันนะฮะกับ Eng Outside the Box อังกฤษนอกกล่อง ช่องที่พาทุกคนไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านเรื่องราวชีวิตรอบตัวสำหรับวันนี้ลาไปก่อน <laughs>